โอ้ย มื้อนี้เป็นความโชคดีเนาะ แมวเกิดลูกจ้ะ พี่น้อง กลับมาบ้านจากทำงานก็เห็นแมว แมวบ้านสาวสมศรีเด้อจ้า เบิ่ง ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ เดี๋ยวสิเบิ่งนางว่าสิเกิดอีกบ่ วางผ้าห่มไว้ ขึ้นมาเกิดอยู่นำนี่ ได้แล้วตัวหนึ่ง กำลังทำความสะอาดลูกเพิ่น เบิ่ง ถ่ายใกล้ๆ ก่อนจ้ะ ฮ้องแมวแมวแมว ว่าแต่เป็นหยัง ก็เลยบ่ได้สนใจเนาะจ้ะ
มันก็ไฟเป็นมา
บ่แม่นเบ่งอีกแล้วบ่ บ่แม่นเพิ่นเบ่งบ่ บางหนึ่ง นั่น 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 พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ อย่าปาก สิเบิ่งแมว อ๋อ
พี่น้องเอ้ย ดูนะ น้องน่ารักอะเนาะ
อย่าปาก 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 คันเว้าดูหลายสิบ่หานออก เอา เบ่งออกมาเบิ่งลูก จักสิซอยหยังได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ธรรมชาติของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ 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 นี่แหละจ้ะ สาวสมศรีก็เพิ่งเห็นนี่แหละจ้ะ น้องเอาตัวนั้นออกไปเร็ว
ฮะ
เอาตัวใหญ่ออก
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ไอตัวนี้คลอดแล้วนะพี่น้อง
นั่นแหละ เอาออกไปก่อนตัวนั้น อย่าให้มายุ่งตัวนี้
ไอตัวนี้คลอดได้สามตัว เอ้ย ไปหาลูก
เอาเร็ว โอ้ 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 อย่าเข้าไป แม่ว่า โอ้ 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 เบ่งอีกแล้วพี่น้อง สาวสมศรีว่านาว่าเบ่งออกอีกแล้ว มาลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เอ้ย อืด โอ้ย นั่น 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 อีหยังล่ะ อืด อืดเร็ว อืดเร็วลูกแหละ อืด อืด ออกมา โอ้ย เนาะ เมื่อย เมื่อยนำเพิ่น เพราะว่าเฮาก็เคยผ่านการเกิดมาก่อนเนาะจ้ะ ออกมาแล้วตัวหนึ่ง เอาออกแม่น้องตัวนั้นน่ะ
มันไม่ยอมฟังไงตัวนี้อ่ะ
น้องอย่าไปใกล้ ออกมา
นี่น่าสงสาร
เพิ่นสิอยากอาย วี ออกมาก่อน ออกเลยลูกเออ
นี่น่าสงสารนะแม่หนูขอแม่หนูถ่าย
นี่จ้ะเห็นบ่ต้นน้อยๆหนึ่งนี่จ้ะ
เฮ้ยแม่
อุ้ย ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วบ่ไหนไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนไหน
นี่
ไหน
นี่
ออกมาแล้วออกอีกแล้ว <laughs> แม่นต้นที่สองบ่ล่ะ แน่อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ตัวที่สอง ตัวที่สอง้
อุ ยออกมาแล้วตัวที่สอง
ในท้องของตัวนี้มีกี่ตัวไม่รู้อ่ะ
บ่ฮู้จักว่ามีจักตัวพี่น้องเอ้ย ตัวที่สองเกิดมาแล้วตัวที่สองออกมาแล้วอีหลีนั่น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 พี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆนั่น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 
น่าจะมี เฮ้ย
น้องออกก่อน เห็นบ่จ้าเบิ่งเนี่ยเพิ่นสิทำความสะอาดแบบนี้เด้อจ้า แมวเกิดลูกจ้าโอ้ยดีใจหลายเด้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้องบอกแม่บอกถอยออกก่อน
นุ่มบอกว่าหนูถ่ายคลิป
หลานกับหลานพ่อหลาน เห็นบ่สองตัวแล้วจ้าพี่น้องสองตัวแล้วจ้าเบ่งปืดปืดวังหนึ่งนี่โอ้ยนี่จ้า นั่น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  แมวแม่สาว แมวแม่เกิดลูกครั้งแรกจ้ะ
น่าดีนะ
โอ้ยเพิ่นทำความสะอาดลูกเพิ่นใหญ่แล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นนำดิ
ขอดูหน่อย ดูไม่ได้ตัวนี้ ทำไมอ่ะตัว นี่
โอ้ยสดๆหลอนๆเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นนะพุ่นนะทักเหยื่อทักใหญ่อยู่นั่น โอ้ยได้สองตัวละออกทิ้งระยะกันประมาณ จักนาทีว่าจับมานี่ แม่นจิ8-9 นาทีออกตัวหนึ่งบ่นี่ โอ้ยได้สองตัวละยะ เฮ้ย นี่แหละเด้อครั้งแรกที่เด้อที่เห็น
แล้ว ค่ะแม่มาขายตัวหนึ่ง
ฮะ
มาขายตัวหนึ่ง
กาดตัวหนึ่งจังได
ไอตัวมันมีสาม
เดี๋ยว มีสามอยู่บ่ตัวพุ่นดอกออกสาม
เออ มันจะออกช้า
อย่าปากแม่สิเบิ่งตัวนี้
ๆ
แมวคลอดลูกใหม่จ้าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งซอยกันเด้อนี่จ้ะบ่ฮู้ว่าตัวแม่ตัวผู้เบิ่งนะเพิ่นสิทำความสะอาดลูกของเพิ่นเด้อ ตัวนี้เพิ่นออกมา โอ้ยจ้ะ เบิ่งน้องนี่ก็มั่วอีหลีเอาโทรศัพท์น้องออกอุ้ย น้อง ใส่ล่ะ
นี่อยู่ตัวนี้
ก็
แม่น้องน่ารักมากเลย เฮ้ยแต่ว่าต้องกินน้ำเยอะๆนะ
ยังเพิ่งเกิดยังกินนมบ่ทันเป็นดอก ออกมาก่อน โอ้ยเนาะ
มันกำลังทำความสะอาดใช่ไหมด้วยลิ้ม
เขากำลังทำความสะอาดพอเกิดออกมาใหม่เนาะจ้ะ อยู่ไสล่ะลูกแมวเพิ่นว่า ไสล่ะลูกคือจังทำความสะอาดดีแท้ไสล่ะลูกเพิ่นไสล่ะ
นี่เนี่ย มัน ไอ้ดำๆมันปิด
มึงเนอะผ้าห่มกะบัง เฮ้ยอย่าดึงขึ้นไปตีเรา เฮ้ยหลานกับพ่อหลานอย่าดึงขึ้นไปลูก ยายสิเบิ่งว่า มีจักโตให้เพิ่นให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำ
ถ้ามีสองตัวนะ หรือว่ามีสองตัวสามตัวสี่ตัวถ้าเป็นสี่
จักสองจักสามละเบิ่งไปก่อน
หรือว่าจะมี
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวเว้า
ได้
เดี๋ยวสิตกใจนี่เอาเลีย ทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นทำความสะอาดลูกของเพิ่นเนาะอย่า เอ้ยออกกลางเว้นจ้ะ เอ้า มีอีกบ่ลูก
น่าจะมีแค่นี้
สองตัว บ่แม่นซ้ำนี่ดอกแม่ว่า อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเถอะเบิ่ง เบ่งปืดปืดปืดแล้วว่าเกิดละโอ้ยเกิดง่ายเกิดได้แล้ว
เดี๋ยวส่งให้ตาตาดูเอาไหม
แต่เมื่อคืนนี้หนหนห้องอยู่หั่นล่ะ โอ้ยเกิดแบบบ่อยากอายเลยเนาะเกิดบ่ได้นั่นเลยวะ
คือแบบน้องน่ารักเลยส่งตาตาดู
เขาเอามาถิ่ม ตัวนี้แมวตัวนี้เนาะจ้ะเพิ่นเอาเขาเอามาถิ่มมันนี่ก็เลยได้เอาเพิ่นมาเลี้ยง มีต้นเพิ่นก็เลยเอามาเลี้ยง ป๊าดเกิดได้สองตัวแล้ว มีแต่ตัวลายๆ
เราส่งให้ มันเกิดได้แค่นี้เนี่ยแม่
ย่างก่อน
<laughs>
ยายว่ามันต้องมีอีกมันบ่ได้สองเท่านี้ดอก แมวยังสิออกลูกสองตัว
เฮ้ยแม่ที่จริงมันต้องมีสามตัวมันต้องมีหลักสามสีแต่ว่ามันมีแค่นี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเราถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ
เบิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้แป๊บเดียวก็ดูคลิปหนู คือหนูอดทนไม่ไหวเวลาหนูเห็นลูกแมว อดทนไม่ไหว ก็ดูคลิปไปดีกว่า
ฝืนตัวเร็วครับ อย่ามาแซงของแม่เอาออกไปใกล้ๆของเจ้าของนั่น ใบข่าว
ดูแล้ว
อ้าว
นี่ตัวหนึ่งออกมาแล้ว
อย่าปากอย่าปากเจ็บอีกแล้วเจ็บท้องอีกแล้ว เจ็บท้องอีกแล้วสิเบ่งอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยข่อยละสั่นแหมพี่น้องข่อยละสั่นไปอยู่นี่
เฮ้ยหนูว่าเลยว่ามันมี3ตัว หนูคอยวะ
ข่อยละสั่นแหมพี่น้องข่อยบ่ เคยเห็นแมวเกิด สดๆร้อนๆแบบนี้เนาะจ้ะมีแต่เพิ่นเกิดแล้วเพิ่นก็เอามาให้เพิ่นก็คาบมาแหม อิหยังอีกล่ะหนู ยัง
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น้องว่าจะเป็น10ตัวนะ
แล้วมันยังหลายแท้ตั้ง10ไอ้สองก็พอแห้ง
มันต้องรอทุกวันนะคือแบบเราตายแน่คือแบบเรารอทุกวันอ่ะ
เว้าไปเรื่อยๆพร้อมตัวเกิดแล้วอย่าไปจ้าเพิ่น
เฮ้ยตัวนี้ผอมแล้วอ่ะ
เอา
มันกำลังเบ่ง
อย่าฟ้าวอย่าไปนั่นติล่ะเพิ่นสิตื่นเอา
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ใส่
นี่นี่นี่หัวมัน
บ่แม่นกระตก
นั่นน่ะหัว
เห็นแล้ว
ทุกมีน้องเห็นหัวไหมนั่นน่ะ
อิหยังนั่น
นั่นน่ะ
เห็นแล้วก็สองคือเก่านั่นล่ะ
ไม่ใช่มันมีอีกตัวหนึ่งไอตัวหนึ่งมันไปไหนไม่รู้ ไม่ใช่แม่มันทับแล้ว นั่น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 มันกำลังมันเจ็บท้อง
ท้องพองๆบ่
มาท้องมันใหญ่นั่นนั่น
นั่นน่ะเปิดผ้าไว้หน่อยนึงพ่อเอาตุ่มไว้ซ้ำนั่นแหละซ้ำนั่นแหละซ้ำนั่นแหละพ่อได้ให้เห็นซ้ำนั่นแหละลูก เอา
นี่3ตัวจริง เนี่ยไอตัวนี้1ไอนี้2ไอนี้3
วิสามแล้วพี่น้อง สามแล้ว เอ้ย อีหยัง
หนูว่าถ้ามี10ตัวคือแบบเราไม่ไหวแน่ ถ้ามี100ตัวคือแบบไม่ไหวถ้ามี1,000ตัวโหลูกแมวเต็มบ้าน
สามตัวละแม่ <laughs> อย่าอุ้ย
ไม่ใช่มันผอมดิ
สามบ่อย่าไปถือแม่ว่า
หนูจับท้องมันเฉย
เดี๋ยว
เจ็บท้อง
เอา แม่ว่ารุ่นมึงยังมีบ่
หนูว่าหนูว่ามันมี 10 ตัวนะ
อย่าไปถืออย่าไปถือเดี๋ยวเบิ่งลักษณะเพิ่น
หนูว่ามันมี10ตัว ก็ดูหน่อยนะดูการ์ตูน บิงบองบิงบอง
อย่ามาเปิดกระตูนใส่ไปทางพูน ใบเข่า
มาดูนะ
ที่แสกโทรศัพท์เนี่ยออกไป
มาไปดูลูกแมวปล่อยตัวนี้ก่อนนะ
ห้ามนะห้ามนะใบเข่า
นี่หนูแบบมีไว้สนใจอยู่
นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเนาะจ้ะเนาะ ที่ได้ เห็นแมวเกิดสดๆร้อนๆนี่จ้ะ โอ้ยได้3ตัว เก่งเก่งเลยจ้ะแมวตัวนี้นี่ บ่ว่าแต่หนูบ่ว่าจิ้งจกจับได้เบิดความดื้อความซนของเพิ่นนะจ้ะ ตั้งแต่เอามาเลี้ยงไว้บ่มีหนู มาหมั่วเลยแต่ก่อนนี่แล่นโอ้ย เก่งขนาดเลยเด้อจ้ะ
ลูกแมว
เรื่องหนูเรื่องหยังนี่โอ้ยทำความสะอาดใหญ่แล้ว
ไปที่ ทาดี
เอาออกที่รองเอาออกก่อนตัวนั้นน่ะ
มันอยู่ข้างนี้
ทำความสะอาดลูกไงแล้วบัดนี้ เกิดง่ายเกิดได้เลยจักว่าใด ที่เห็นนอนอยู่นี่มี3ตัวเพิ่นกำลังทำความสะอาดลูกเพิ่น เดี๋ยวก็ขาหล่นลงมาใส่น้อง
น่ารักขนาดนี้
น้องอย่าเปิดเสียงมานะโทรศัพท์น้อง แม่กำลัง ถ่ายวิดีโออยู่น้องอย่าถ่ายนั่นมานะลูก มาหารเว้าเสียงดังเนาะจ้ะพี่น้องย่านเพิ่นตื่นย่านเพิ่น หอบลูกหนี อยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้า เป็นความประทับใจมากๆเลยเฮ็ดจังไดน้อจังสิเลี้ยงไหวบัดเทื่อนี้ คือมาหลายแท้ ได้3แล้ว ออกมาให้ค้ำให้คูณ
เราว่าจะมีอีกนะ
มีอยู่แล้วเนี่ย ไปใส่แล้วไปใส่แล้วไปใส่แล้ว ยังอีกบ่ลูกยังอีกบ่ ยังอีกบ่ เอ้าลุ้นเบิ่งยังอีกบ่ ก็สิคือคนที่เนาะพอเกิดแล้วก็สิเพลีย โอ้ย สมพอเอาอาหารให้เพิ่นเอาข้าวคลุกปลาทูให้เพิ่นเพิ่นก็บ่กินแม่มื้อเช้า ห้องเพื่อแข้งเพื่อขาเฮาแม่แม่แมว ก็บ่จักว่าเพิ่นเจ็บท้อง แต่ว่าก็คิดได้อยู่สาวสมศรีก่อนไปเฮ็ดงานก็เลยเอาผ้าห่มผืนนี้มาตั้งไว้ บ่คิดว่าเพิ่นสิเกิดให้ ว่าสาวสมศรีมาเห็นแต่ห้องแมวแมวน้องขาน้องลงมาถือกละอ้วง เอ๊ะเว้าจังไดนี่ น้องเอาออกสิ ลูก
ตัวนี้ตัวอยากเห็นในตัวนี้
แม่นออกมาอีกเหรอบ่คือจัง ไหวไวๆอยู่น่ะ
น้องว่าถ้ามันมี3ตัวรวมกันอะ
จักสามจักสี่ดอกขาเพิ่นทับอยู่นั่น
รวมกันเป็น6ตัวแม่
อืม
มันเจ็บท้อง ว่าไม่สน
เอา ออกมาปั๊บกระดิ่นหานมแล้วเนาะ อุ้ย ซาสุหูกินนมเป็นล่ะ ใจใจใจ เออ มาสามตัวเท่านี้บ่เนาะ
เอาตอนนี้
เมียนดอกเนาะหลุดมึงอีกโอ้โอ้โอ้ เฮ็ดคือจังทำทาสีเบงอีกเหรอฮะ
น้องว่าจะทำท่าเบ่งออกมา
โอ้กินนมเป็นละยะ หนุ่ย
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะน่ะเบิ่ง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 เพิ่นดุน ดิ้นหานมแม่เพิ่นยะอุ้ย
มันมองไม่เห็นนะเวลามันเป็นตา
ใส่ เขาบ่ทันได้มื่นตาดอกลูก
อ๋อ มันพยายามจะมองนิดนิดนิดหนึ่งใช่ไหม
อืม
1 6 6 2
ใส่ใส่ใส่เบิ่ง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 รุ่นเบิ่ง ใส่ใส่ฮะออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
4ตัว
เออออกอีกแล้วออกอีกแล้วโอ้ย มันกินลกเจ้าของเหรอบ่อยู่ เมียนคักๆ บุนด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 ุดดุดดุดอยู่นั่นน่ะนั่น นั่นอุ้ย นั่นนั่นอีหลี
รวมกันเป็น7ตัว3บวก4เท่ากับ7เลย
ใส่เบิ้งใส่เบิ้งให้แม่เบิ้งเบิ้ง ให้เบิ้งลูกให้เบิ้ง เบิ้งมันสิทับตาย อีหยังนั่นน่ะ เสียดื้อก็ตัดเอาเองเอ้า ใส่เบิ้ง โอ้ยจะแม่นหมอมีร่องพร้อมพอ เออนี่แต่คนเกิดลูก
มันออกมา4ตัวเหรอไอ้ตัวนี้
จักดอก มุนทับกัน อุ้ยปุ๋ยอยู่นะ อย่าเปิดพัดลมมันหนาว
เฮาดู
นั่นน่ะพอหัวออกมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนฮะ หนูว่า4ตัวแน่
นานออกมาอีกแล้ว
4ตัว3บวก4เท่ากับ7
3อุ้ย
7จริง เท่ากับ7จะไม่เท่ากับยังไง
ได้บอกแม่พ่อไปว่ายาย แม่ยายไม่ไปว่างั้นไป เร็วๆยายทายอันนี้อยู่ เดินไป ยายไม่ได้ไปให้แม่พลอยไปคนเดียว
แม่พลอย
พูดใกล้ๆ ไปร้านของเก่าซื้อท่อไอ้นู้นให้พ่อ โอ้ยได้จักโตละสรุปแล้ว ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวสมศรีซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าแมวเกิดลูกจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวสมศรีในเด้อจ้า เป็นความโชคดีความดีใจหลายที่ได้ มีโอกาสได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งแมวเกิดสดๆร้อนๆเลยเด้อจ้า ซ้ำนี่ก่อนจ้าสวัสดีจ้า